สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้จะแสดงการทำ Blur Region นะครับ เป็นการทำให้มัวหรือว่าภาพนั้นเบลอเฉพาะที่นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่มีใน Camtasia 2022.1.0 ในการทำนะครับก็ ให้คลิกไปที่ Visual Effect จากนั้นก็คลิกไปที่ Blur Region นะครับ แล้วก็ลากไปวางใน Timeline หรือว่าลากไปวางที่ Canvas นะครับ หลังจากที่วางไปแล้วเนี่ยมันก็จะ เป็นสี่เหลี่ยมเบลอๆแบบนี้ ซึ่งเราสามารถจะคลิกที่ ปุ่มตรงกลางนี้ลาก ไปยังตำแหน่งที่ต้องการนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับหรือว่าเอฟเฟกต์นี้เนี่ย เป็นการ ลากใส่แล้วก็มีผลทั้งคลิปเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะ ให้แสดงเฉพาะที่นะครับ เราจะต้องทำการแบ่ง คลิปออกมาเป็นส่วนๆเฉพาะส่วนที่เราต้องการจะใช้เอฟเฟกต์หรือ ลากเอฟเฟกต์ให้ แสดงเฉพาะที่นะครับ อย่างในตัวอย่างนี้คลิปมันจะยาวนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราต้องการจะทำให้แสดงเฉพาะที่นะครับ เราก็ต้องลากไปแบบนี้นะครับ ไปหา ที่เป็นลูกศรจากนั้นก็คลิก Show Effect นะครับ แล้วเราก็ ไปกำหนดช่วงที่เราต้องการนะครับ ลากเอฟเฟกต์มาให้แสดงเฉพาะช่วงที่เราต้องการ แบบนี้ก็จะดูยุ่งยากนะครับในกรณีที่ คลิปนั้น ยาวมากๆนะครับ วิธีที่ทำง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ เพิ่มคลิปเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็ ไปแบ่งช่วงที่เราต้องการ แล้วก็ ใส่เอฟเฟกต์ นะครับ ในช่วงที่เราต้องการนะครับ แบบนี้ คราวนี้ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการปรับนะครับ การปรับเนี่ย นอกจากเรา จะลากเอฟเฟกต์ไปมาแล้ว เรายังสามารถจะคลิกไปที่ ปุ่มรอบๆกรอบนี้นะครับ เพื่อปรับ คลิก ตรงกลางนะครับ แล้วก็ลากไปแบบนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นการปรับในส่วนของ property นะครับ property ก็จะเป็น blur region นะครับ blur ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับ ความมัวนะครับ มัวมากมัวน้อยเราก็คลิก ลากไปแบบนี้นะครับ ถ้า 0% เลยเนี่ย ก็คือ ไม่ทำนะครับ ไม่ทำให้เบลอครับ ต้องการให้เบลอมากๆก็ลากไปทางด้านขวา ถัดมาก็จะเป็นการ ปรับสีนะครับ เราสามารถจะใส่สีได้โดยการคลิกไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการ ถัดมาก็จะปรับ ความทึบของสีนะครับ ทึบมากทึบน้อย ถัดมาก็จะเป็นการปรับเชฟ ปรับเชฟเนี่ยก็จะให้เป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าจะให้เป็นวงรีนะครับ ถ้าเป็น rectangle นะครับก็จะเป็นสี่เหลี่ยม หรือว่า oval นะครับก็จะเป็นวงรีแบบนี้ ในการปรับนะครับ ถ้าเราปรับแล้วแบบนี้ต้องการรักษาอัตราส่วนให้เรากดปุ่มชิปค้างไว้ ครับเราก็คลิกที่จุดรอบๆนะครับ จะเป็นการปรับโดยรักษาอัตราส่วนนะครับแบบนี้ ถัดมาก็จะเป็นการหมุนนะครับ เราสามารถจะหมุน เบลอหรือว่าหมุนเอฟเฟกต์ได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็น invert invert นี่ก็จะเป็นการปรับ การแสดงผล อย่างในตัวอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการ เบลอเฉพาะรอบเอฟเฟกต์นะครับ เราสามารถจะให้มันกลับนะครับ ได้โดยการคลิกไปที่ invert นะครับ เมื่อเราคลิกไปที่ invert เนี่ย ก็จะเป็นการปรับรอบๆเป็นสีในส่วนของตรงกลางก็จะชัด นะครับ ซึ่งเราก็สามารถจะไปปรับในส่วนของเบลอเพิ่มเติมก็ได้นะครับ หรือเราจะไปปรับ opacity ในส่วนของสีก็ได้นะครับ ถัดมานะครับ ถ้าเราเลือก ไปที่ rectangle หรือว่าสี่เหลี่ยมเนี่ย เราสามารถจะปรับในส่วนของมุมได้นะครับ ปรับแบบนี้ นี่เราก็มาปรับในส่วนของ corners ในกรณีที่เราปรับเป็น oval หรือว่าวงรี หรือว่าวงกลมตามที่เราปรับนะครับ เราก็สามารถจะ ปรับได้ เราสามารถจะปรับให้ รอบๆของ Blur Region เนี่ยมีความนุ่มนวล มีความซอฟต์ลงได้นะครับ แบบนี้ ปรับมาที่ Feather นะครับ แบบนี้ ถ้าพอดีกับกรอบเนี่ยมันก็จะชัด ถ้าเลยไปเนี่ยมันก็จะเบลอๆแบบนี้นะครับ ขอบมันจะเบลอๆหรือว่าซอฟต์ๆหน่อยนะครับ ซึ่งเราก็สามารถจะปรับ invert นะครับ แบบนี้ นอกจากนี้แล้วนะครับ นอกจากการที่เราใช้เอฟเฟกต์แล้วเนี่ย เรายังสามารถจะไปใช้ร่วมกับ Animation ก็ได้นะครับ ให้เอฟเฟกต์นั้นเลื่อนไปยังตำแหน่งที่ต้องการนะครับ อย่างเช่น เราต้องการจะเน้นส่วนไหนนะครับ เราก็ไปที่ส่วนนั้นจุดเริ่มต้น เราก็ไป คลิกที่คลิปนะครับ แล้วก็กด Shift A นะครับ จากนั้นเราก็ ลากเอฟเฟกไปที่ส่วนไหนนะครับ เราเน้นส่วนไหนเราก็ลากไปที่ส่วนนั้นนะครับ จากนั้นก็ลองเล่นดู ครับก็ ลองนำไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับสำหรับ Blur Region นะครับ ซึ่งเป็นเอฟเฟกที่มีใน Camtasia 2022.1.0 ครับ